คุณกำลังฟัง ThairathPodcast เพื่อนคู่หู To your ears How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อย นภาพร สวัสดีค่ะ ตอนนี้เข้าสู่หน้าฝนอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ฝนก็จะมาค่อนข้างชุกหน่อยเนาะ ยังไงก็ตามดูแลรักษาสุขภาพด้วย โดยเฉพาะสุขภาพของร่างกายนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่หัวใจไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ มาเจอกันในพื้นที่ตรงนี้เลยกับ How to รัก วันนี้คำถามใน How to รักเป็นคำถามหนึ่งที่ยอมรับว่าเวลาที่อ่านคำถามเสร็จปั๊บ ไม่มีอาการหายใจไม่ออกอยู่อะค่ะ เพราะมันเป็นเรื่องที่แบบ โอ้ จะเดินหน้าต่อยังไงดีนะ และรู้ว่าเจ้าของคำถามคงทุกข์ใจไม่ใช่น้อยนะคะลองมาดูกันว่าคำถามวันนี้ใน How to รัก รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกัน วันนี้จะเป็นเรื่องของอะไรนะคะ สวัสดีครับพี่อ้อยครับ ขอแนะนำตัวหน่อย ผมชื่อออฟ ติดตามรายการนี้มานานแล้วนะคะ ได้ฟังเรื่องราวที่หลากหลาย แล้วก็มีแง่มุมความรัก การดำเนินชีวิต ปัญหาแต่ละเคสหนักๆทั้งนั้นแต่พี่อ้อยก็ให้คำแนะนำได้อย่างดี ขอบคุณนะคะ ทำให้ผมสามารถรับมือและก็เอามาปรับใช้กับชีวิตจริงได้ ขอบคุณมากๆเลย คราวนี้ฟังเรื่องคนอื่นมาก็เยอะ คนนี้เจอกับตัวเองบ้างแล้วล่ะครับ ตอนนี้ออฟอายุ 27 ปี มีอาชีพเป็นครู แล้วก็เพิ่งสอบบรรจุครูได้ประมาณ 2 ปีแล้ว ตอนนี้เป็นครูสอนโรงเรียนมัธยมชื่อดังแห่งหนึ่งในกทม ตั้งแต่บรรจุมาผมมีความสุขมาก โรงเรียนก็ดี อยู่กันแบบพี่น้อง พี่ๆคอยช่วยเหลือผมทุกอย่าง คอย support ตอนนี้ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มหนึ่งในแผนก งานเหนื่อยมาก แต่ก็มีความสุขดี เพราะว่าได้ฝึกการเป็นผู้นำ ได้พัฒนาครู พัฒนาตัวเอง พัฒนาเด็ก จนเป็นที่ยอมรับของเพื่อนครูและผู้บริหาร แต่สุดท้ายแล้ว เหมือนทุกอย่างจะต้องพังอะครับ ตัวผมผิดจรรยาบรรณของอาชีพครู น้องเริ่มต้นมาแบบนี้นะคะ คือเล่าก่อนว่า ตอนนี้ผมเพิ่งได้รับโอกาสทำการสอนนักเรียนชั้นม.ปลาย ต้องบอกว่าสอนง่ายมาก นักเรียนม.ปลายจะมีความรับผิดชอบในตัวเอง และผมก็ได้สนิทกับนักเรียนหญิงอยู่กลุ่มหนึ่ง ผมเนี่ยเป็นครูประจำชั้น คอยให้คำแนะนำปรึกษาหารือ หลังเลิกเรียนก็จะมีนักเรียนกลุ่มนี้มารวมตัวกันที่ห้องพักครู หัวหน้าห้องอันนี้เนี่ยผมใช้นามสมมุติว่ากิฟ เป็นเด็กน่ารักเรียนเก่งมีจิตอาสาช่วยเหลือครูเสมอ ตอนนี้เองก็จะมีกลุ่มสายตาของคนอื่นๆเริ่มมองครูผู้ชายกับนักเรียนหญิง เอ๊ะอยู่ในเชิงชู้สาวหรือเปล่า ซึ่งตอนแรกผมไม่คิดอะไรเลย ก็ทำตามหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด เมื่อเด็กเข้าหาก็ให้คำปรึกษา จนมาถึงเวลาคาบเรียนที่ผมสอน เป็นวิชาเพิ่มเติม เกี่ยวกับการเขียนเชิงสร้างสรรค์ ก็จะมีนักเรียนเขียนเรียงความ เรื่องที่ตัวเองชอบ คราวนี้น้องกิฟก็เดินมาหาผมที่โต๊ะครู แล้วก็บอกว่า ครูคะ เขาเดินมากระซิบบอกนะคะ ถ้าหนูจะเขียนเรียงความเรื่องของครูออฟได้ไหม หนูชอบครูออฟค่ะ โอ้ เปิดตัวแรงเปิดตัวแรงผมก็ตอบกลับไปว่าเออได้สิซึ่งผมก็คิดว่ากิฟน่าจะชอบและประทับใจการเรียนการสอนของผมแน่ๆถึงได้พูดแบบนี้แต่หลังจากนั้นกิฟจะเริ่มเข้าหาผมบ่อยขึ้นจนเราแลกไลน์กันและเธอก็ทักไลน์มาหาผมทุกคืน จากปรึกษาเรื่องเรียนก็เริ่มกลายเป็นคุยเรื่องราวในชีวิตประจำวันกินข้าวหรือยังอยู่ไหนแล้ววันนี้หนูอยากเจอครูจนทำให้ผมคิดว่านี่ไม่ใช่การคุยในฐานะครูที่ห่วงลูกศิษย์แต่เป็นการคุยเชิงชู้สาว จนทำให้ผมหลงรักลูกศิษย์แบบคนรักเกินจะหักห้ามใจครับความสัมพันธ์ผมกับลูกศิษย์คนนี้ก็เริ่มก่อตัวมากขึ้นเรื่อยๆ โอ้เนี่ยค่ะถึงได้บอกว่าอ่านแล้วมันค่อนข้างหายใจไม่ค่อยออกเนอะในขณะที่ผมกับกิฟเริ่มผูกพันจรรยาบรรณของความเป็นครูก็ขาดหายไปอย่างน่าหดหู่ผมเริ่มโดนเพื่อนครูจับจ้องเอาไปนินทาจนตัวผมเองเสียหายเอาจริงๆไม่ใช่น้องเสียหายคนเดียวนะคะกิฟก็เสียหายนะอยู่มาวันหนึ่งมีกิจกรรมที่ห้องจัดนิทรรศการในห้องเรียนนักเรียนในห้องของผมช่วยเหลือกันเต็มที่เสร็จงานปั๊บก็ทยอยกลับบ้านเหลือผมกับกิฟที่ช่วยจัดบอร์ดนิทรรศการจนเวลาดึกฝนก็เริ่มตกหนักขึ้นเรื่อยๆผมกับกิฟติดอยู่ในห้องเรียนกิฟก็บอกผมว่าครูออฟคะวันนี้ที่หนูบอกว่าจะเขียนเรียงความถึงครูอะ หนูชอบครูจริงๆนะหนูรู้สึกดีกับครูแบบคนรักนะคะ ผมไม่ตกใจเพราะรู้อยู่แล้วว่ากิฟคิดยังไง เพราะผมก็คิดแบบเดียวกับเขาและผมที่อัดอั้นมานานก็ได้พรั่งพรูไปว่าครูก็คิดเหมือนเธอนะผมกับกิฟสบตากันจนเคลิ้มเกือบเผลอจูบพอจับสติตัวเองได้ก็รีบผลักออกพอฝนหยุดผมก็ขับรถไปส่งกิฟที่บ้านพอถึงบ้านของกิฟพ่อแม่เขาก็ไม่ได้สงสัยอะไรเพราะว่ากิฟมีจิตอาสาช่วยงานครูตลอด แต่รุ่งเช้าอีกวันหนึ่งมีคุณครูเวรกลางคืนเห็นรถผมและก็ได้เห็นผมอยู่กับกิฟครูคนนั้นก็เกิดความสงสัยก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดจนในที่สุดเรื่องของผมเป็นเรื่องที่ฉาวโฉ่จนเพื่อนร่วมงานที่เคยช่วยเหลือต่างๆเริ่มทำตัวห่างหายจนตอนนี้ผมไม่เหลือใครที่เชื่อใจได้เลยทำให้ผมไม่อยากจะกลับไปสอนที่โรงเรียนแล้วแต่ผมก็ยังคงพูดคุยกับกิฟอยู่เหมือนเดิมเราต่างให้กำลังใจกันและรู้สึกดีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆผมคิดว่านี่ไม่ใช่ความผิดของเธอและความรักคือเรื่องของความรู้สึกเราห้ามความรู้สึกที่จะรักกันไม่ได้ จนทำให้ตอนนี้ผมสับสนไม่อาจเลิกรู้สึกดีกับเธอและก็ไม่อยากตัดอนาคตในหน้าที่การงานของตัวเองด้วยผมควรทำยังไงดีครับพี่อ้อยครับช่วยแนะนำหนทางให้ออฟหน่อยนะครับขอบคุณครับ ออฟจ๊ะ เราเลือกทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้พี่พูดอย่างนั้นแล้วกันเนาะ น้องอยากจะคบกับกิฟต่อแต่ก็ไม่อยากให้อาชีพครูหายไป เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังแล้วกันว่าทำไมพี่ถึงได้บอกว่าน้องอยากจะรักษาสองอย่างไว้ไม่ได้ ครั้งหนึ่งเคยพูดคำนี้ค่ะความรักไม่ได้ใช้เหตุผลเราถึงไปรักคนที่ไม่ควรรัก แต่ที่สำคัญเราใช้คำว่ารักคำเดียวเป็นเหตุผลในการทำทุกสิ่งทุกอย่างตามอำเภอใจไม่ได้ค่ะ ถ้ามองแบบโลกสวยๆเหมือนที่น้องบอกคือความรักไม่ผิดเราห้ามความรู้สึกไม่ได้แต่โลกความเป็นจริงรักใครต้องให้เกียรติคนนั้น และรวมไปถึงให้เกียรติอาชีพครูของเราด้วยอะค่ะสถานภาพครูกับลูกศิษย์ถ้ามีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวไม่เป็นผลดีต่อใครเลยแน่นอน จะเป็นทางโรงเรียนเขาอาจจะมองว่าเฮ้ยคุณทำหน้าที่ยังไงอะ โรงเรียนได้ครูหื่นๆหนึ่งคนที่หวังล่วงเกินเด็กสาวหรือเปล่า เด็กคนอื่นจะมองยังไงอะ น้องกิฟทำอะไรยังไงก็คะแนนต้องดีกว่าคนอื่นสิเขาเป็นแฟนกับครูนี่นาหรือแม้แต่เด็กบางคนอาจจะมองว่าถ้าอยากให้ตัวเองได้รับความ VIP ในโรงเรียนจะด้วยคะแนนหรืออะไรก็ตามก็ต้องไปเป็นแฟนครูสิถึงจะได้รับสิทธินั้น คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองของเด็กๆจะรู้สึกยังไง ครูไม่น่าไว้ใจลูกสาวฉันจะปลอดภัยจริงไหมจากมนุษย์ผู้ชายที่ใส่เครื่องแบบครูหรือเปล่าคิดได้สารพัดค่ะข่าวที่มีให้เห็นเยอะแยะมากมายเราก็คงจะได้เห็นกันอยู่เนอะทั้งทางโซเชียลทั้งทางหนังสือพิมพ์ข่าวรอบตัวมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ยังไงพี่ก็ต้องโทษออฟก่อนนะเพราะออฟอายุเยอะกว่าค่ะและยังต้องมีความเป็นครูทั้งวิธีคิดและทัศนคติ น้องเผลอจะไปจูบกับเด็กจนกลายเป็นหลักฐานในกล้องวงจรปิด วันนี้เราควรแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกจากโรงเรียนนี้ค่ะพี่พูดตรงๆ เพื่อความสบายใจของทุกคน ชื่อเสียงของโรงเรียนที่แบกไว้ที่บ่าเราเพื่อนร่วมงานเด็กๆทุกคนรวมถึงพ่อแม่ผู้ปกครอง และเอาจริงๆนะรวมถึงน้องกิฟต์ด้วย ถ้าน้องคิดว่านี่คือเรื่องใหญ่ของตัวเองแล้ว คนที่เจอเรื่องยากมากกว่าเราอีกคือกิฟต์ค่ะ น้องลาออกเปลี่ยนสังคมเปลี่ยนคนรอบตัวแต่น้องกิฟต์ยังต้องเรียนต่อท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของสังคมที่น้องอาจจะไม่สามารถออกกลางคันแบบเราได้ด้วยซ้ำถึงได้บอกว่าหลายเรื่องเราคิดน้อยไปจริงๆ คือไม่รู้นะสมมติน้องบอกว่าแล้วถ้าเกิดอยู่ต่อล่ะ ถ้าน้องอยู่ต่อน้องจะต้องอยู่ต่อกับความรู้สึกผิด และการวิพากษ์วิจารณ์ที่มันน่าจะมีความมากขึ้นเรื่อยๆต่อให้น้องจะบอกว่าเฮ้ยวันนั้นไม่ได้มีอะไรอย่างที่คนอื่นเข้าใจผิด แต่กล้องวงจรปิดมันมีไงคะ ถึงได้บอกว่าโอ้มันยากนะถ้าน้องอยากจะดำรงสถานภาพของการเป็นครูณโรงเรียนนี้ต่อไปนะคะล่าสุดพี่อ้อยดูซีรีส์เรื่องดร.ชาค่ะ ชอบประโยคนึงในซีรีส์มากๆเขาบอกว่าคนเราใจกล้าที่จะสร้างปัญหาแต่กลับใจเสาะที่จะแก้ปัญหา การลาออกเพื่อทำให้เรื่องนี้ค่อยๆหายไปตามกาลเวลา อย่างน้อยมันคือการแสดงความรับผิดชอบต่ออาชีพครูและต่อคนทำงานคนหนึ่งในโรงเรียนน่ะพี่อยากใช้คำนี้นะคะจะเบรกตัวเองสักพักหรือจะลองสมัครงานใหม่ในการเป็นครูอีกเป็นครูที่ใหม่เขาคงต้องถามอะค่ะเอาทำไมลาออกจากที่เก่า คราวนี้น้องจะเล่าหรือไม่เล่าล่ะ ถ้าสมมุติว่าเล่าหรือไม่เล่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลของน้องที่สำคัญกว่าการเล่าไม่เล่าคือเราจะทำเรื่องแบบนี้อีกหรือเปล่า สติจะตามมากำกับหัวใจน้องได้หรือยัง ครูไม่ได้แค่สอนวิชาในหนังสือนะคะแต่ครูคือคนที่สามารถสอนวิธีคิดการใช้ชีวิตตรรกะ ต่างๆนานาให้กับคนที่เป็นลูกศิษย์เราด้วย น้องพร้อมที่จะเป็นครูขนาดนั้นหรือเปล่าต้องถามตัวเองดู คราวนี้เมื่อลาออกมา กับน้องกิฟจะได้คบกันต่อไหมแล้วแต่คนสองคนนะคะพ่อแม่ของกิฟรู้สึกแย่ไหมกับสิ่งที่น้องทำรู้สึกแย่ไหมกับการที่คุณครูทำลายความไว้วางใจและเชื่อถือของคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ ท่านจะอนุญาตให้ลูกสาวคบกับเราต่อไหมอันนี้เรื่องของอนาคตทั้งนั้น หรือแม้แต่ตัวน้องกิฟเองค่ะที่มีสังคมใหม่ๆตามช่วงวัยของเขาเขาก็มีโอกาสเจออะไรต่อมีอะไรเจอคนอีกมากมายมีผู้ชายให้เขาเลือกอีกเยอะแยะ ความรักมันเรื่องไม่แน่นอนที่สุดในโลกนะคะเมื่อวานรักวันนี้รักพรุ่งนี้ไม่รู้แล้วล่ะค่ะว่าจะรักเท่ากับวันนี้หรือเปล่า ถ้าวันหนึ่งสิ่งที่หวัง กลับไม่ได้ดังหวัง ออฟก็อย่ามัวแต่โทษตัวเองนะว่าโห นี่เรายอมเสียอนาคตในความเป็นครูมารักกับเธอเชียวนะทำไมยังไม่รอดอีก ทั้งหมดมันเป็นคนละเรื่องกัน รักในวัยใสจะรอดหรือไม่รอดก็อยู่ที่ใจคนสองคนค่ะ แต่การที่น้องต้องลาออกจากการเป็นครูที่โรงเรียนนี้มันไม่ใช่ความเสียสละที่ยิ่งใหญ่นะคะ บางคนอาจจะมองว่าเอ้ยนี่ไงผมเสียสละเพื่อความรักไม่ใช่ค่ะแต่จริงๆแล้วที่น้องต้องออกเพราะน้องทำหน้าที่ครูได้ไม่ดีพอถึงต้องลาออกเพื่อรับผิดชอบสิ่งที่ทำต่างหากเห็นไหมว่าคนละเรื่องกัน นะคะคือครูกับนักเรียน รักกันมาเป็นเรื่องที่อาจจะห้ามไม่ได้แต่ก็ต้องวางตัวให้เกียรติกันอย่างดี ถ้ารู้สึกว่าทำไม่ได้จริงๆก็ลาออกจากการเป็นครูค่ะเท่านั้นเองลาออกจากการเป็นครูของโรงเรียนนั้นคราวนี้ก็จะกลายเป็นแค่คนสองคนที่รักกัน วันหนึ่งกิฟเรียนจบกิฟไปเป็นปีหนึ่งที่มหาวิทยาลัยอื่นๆ เราไม่ได้เป็นสถานภาพครูและนักเรียนในโรงเรียนเดียวกันอยู่แล้วความกดดันก็จะน้อยลงคราวนั้นก็จะเป็นเรื่องของการว่ากันด้วยคนสองคนที่รักกันรอดไม่รอดอยู่ที่คนสองคนตอนนั้นเขาไปวัดใจกันอีกทีค่ะว่าใช่หรือไม่ใช่แต่จริงๆต้องยอมรับว่าสถานภาพตอนนี้ยังไงก็ไม่เหมาะ การเป็นครูกับลูกศิษย์มันยากเกินกว่าจะรักกันแบบที่คนรอบข้างจะเห็นดีด้วยค่ะ รักจริงต้องรอกันไหวและเหนือสิ่งอื่นใด รักใครต้องให้เกียรติพี่ย้ำคำนี้เสมอ ไม่ใช่ทำให้เธอต้องลำบากใจกับสายตาของคนเยอะแยะมากมายจากการที่เราไม่สามารถยับยั้งชั่งใจของเราได้ ความรักเป็นเรื่องความรู้สึกแต่สิ่งที่ทำให้เราแตกต่างจากสิ่งอื่นคือความเป็นมนุษย์ต้องมีสติในการยับยั้งชั่งใจ ในวันนั้นน้องอาจจะบอกก็ได้ว่ากิฟเป็นคนเข้าหาเราก่อน แน่นอนค่ะเพราะกิฟคือวัยใสวัยนั้นเป็นวัยที่อาจจะมีการยับยั้งชั่งใจได้น้อยกว่าเรา แต่เรา27แล้วนะคะและที่สำคัญอาชีพของครูน่าจะบ่มเพาะวิธีคิดตรรกะการใช้ชีวิตวันนี้พี่ใช้คำนี้บ่อยมากของการเป็นครูที่เราจะต้องนิ่งแตะเบรกของเราได้มากกว่าเด็กคนหนึ่งนะคะทั้งหมดวันนี้พี่ว่า ในที่สุดแล้ว ลาออกจากโรงเรียนก่อน ไม่รู้นะบางคนพี่อ้อยอาจจะบอกว่าอย่าพึ่งแต่บังเอิญว่าเรื่องที่น้องทำมันค่อนข้างหนักหนา และถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่ยังคงเดินหน้าต่อไปจะสร้างความกระอักกระอ่วนใจต่อทุกฝ่าย จะเป็นทั้งสถาบันการศึกษาที่รับเราเข้าทำงานเพื่อนครูด้วยกันนักเรียนน้องกิฟต์หรือแม้แต่ผู้ปกครองที่รับรู้เรื่องนี้แล้ววันนี้โลกโซเชียลมันไปไวอะค่ะออฟจ๋า ออฟอาจจะบอกว่า ถ้าไม่พูดไม่มีใครเล่าก็ไม่น่าจะมีใครรู้ วันนี้โลกมันอยู่ในมือของเราทุกคนสมาร์ทโฟนคือโลกใบใหญ่ๆที่ ความลับแทบจะไม่มีในโลกนะคะวันนี้พี่ให้กำลังใจน้องนะคะคนเราผิดพลาดได้แต่บังเอิญเรื่องผิดพลาดของน้องต้องแสดงความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่มากกว่าการขอโทษด้วยซ้ำ นะคะแล้วหลังจากนั้นพอน้องไม่ได้เป็นครูกับนักเรียน ความรักของคนสองคนจะเดินหน้าต่อไปไหมอันนั้นว่ากันอีกทีแต่วันนี้ให้เกียรติอาชีพของเราโดยการรับผิดชอบต่อความผิดที่เราทำก่อนพี่ว่านะคะมีใครอยากแสดงความคิดเห็นอะไรลองทยอยส่งเข้ามากันได้นะส่งอีเมลก็ได้หรือแม้แต่อยากตั้งคำถามเรื่องอะไรสิ่งที่เราเจอคืออะไรอยากแชร์อยากเล่าอยากได้คำตอบอยากได้คำปลอบ How to รักยินดีค่ะและเราติดตามฟังได้ใน Thairath Podcast และทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐตรงนี้แหละเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีค่ะ
How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อย นภาพร